ณแดนประหารแห่งหนึ่ง มีชายสามคนอาชีพต่างกัน ได้เดินทางไปท่องเที่ยว และได้ทำความผิดร้ายแรงถึงขั้นต้องประหารชีวิตด้วยเก้าอี้ไฟฟ้า เมื่อขึ้นไปนั่งเก้าอี้ประหารแล้ว ชายคนแรกได้กล่าวขึ้นมาว่า ผมเรียนจบทางด้านศาสนา ผมมีความเชื่อว่าพระเจ้าต้องเข้าข้างผู้บริสุทธิ์อย่างแน่นอน เชิญประหารได้ ผลปรากฏว่าเก้าอี้ไม่ทำงาน เจ้าหน้าที่จึงปล่อยตัวชายคนแรกไป และนำชายคนที่สองมานั่งแทน ชายคนที่สองพูดขึ้นว่า ผมเรียนมาทางด้านกฎหมาย ผมเชื่อว่าความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายย่อมคุ้มครองผู้บริสุทธิ์ ปรากฏว่าเก้าอี้ก็ไม่ทำงานตามเคย เจ้าหน้าที่จึงปล่อยตัวชายคนที่สองไป และนำชายคนที่สามมานั่งแทน และชายคนที่สามก็พูดขึ้นว่า พวกคุณอาจไม่รู้ ผมเป็นวิศวกรไฟฟ้า ผมจะบอกให้คุณรู้ว่า ถ้าต่อสายไฟสองเส้นที่ขาด เก้าอี้คุณก็จะทำงาน หลังจากนั้น 5 นาที วิญญาณของชายคนที่สามก็ออกจากร่างไป